เอาไปแซ่บ่แซ่บ่ให้ยาฮัดอ้อมให้กิน
แม่เขาหาผิดมาคือหอยเตอรี่
เอาก็ได้เหมือน
อ้อมใส่ข้าวเบื่อนะแล้วมันเตะสังกะสีเด้อ
เนี่ย
เขาก็กิน
อ้อมใส่ข้าวเบื่อนะภาคอยู่ได้นัวๆนะ ต่อยก้นละจู
ไม่โดนตัด
กะลี่มันอยากแหลม
เอาไปอีกด้วย ได้เยอะสิแม่หาเป็นนะ
ไหนตัวไหนบาดเจ็บ
ไหนไงตรงนี่ไงตัวนี้มีแผลตัวนี้ก็มีแผลสองตัวนี้ไงแผล
เอาไปกินเลย
เราไม่ต้องกินนะเราไม่ได้กินเลย เพราะว่าหอยบ้างไงตัวนี้หนังเอาไป
สวัสดี
กินแต่หอยสองตัวนี้หนังไม่ต้องเอาไป
ทำอะไรกันหรอ
ให้กินกิน
หอมจะไปสำรวจบ้าน
พี่บอกว่าไงตรงตัวนี้มันโดนดักเราต้องเอาไปรักษาก่อน
ไปยังออกมารีเอ้ย